โอ้ยเหี้ยเจ็บ แม่งทำไมรู้สึกแปลกๆวะ ปัญญาอ่อนวัดเจอนี่ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ควยโอ้ไอ้เหี้ยอยู่นี่นี่ตายไปไอ้สัตว์ โอ้ไอ้ควยกูรำคาญมึงมานี่ อย่ามายุ่งกับรถกูมึงเจอนี่อ้อ้
เฮ้ย เอ้ยเอ ยโอ้
แอกอันนี้ไปโอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
โอ้
เอ้เฮ้ โอ้ไอ้สัตว์ ควยเอ้ยไม่สำเร็จไอ้เหี้ย เอ้ยอย่าไอ้เหี้ยอ่ะเออเออ เออเจอแล้วปิดแม่งเลยบาย